ขออนุญาตไปเวียนทานนะพี่นะ จะหมดพลังแล้วเนี่ย <laughs> มีแสงไหม ก็ครูผสมบารมีท่านไม่ใช่บารมีผมหรอก ท่านก็มาส่งเคราะห์ลูกหลานท่านนั่นแหละ โน้เต็มแล้วนี่จะอัดให้แล้ว สว่างไหม
ต่อไป อาจารย์ช่วยดูหน่อยว่ามีอะไรบ้าง
เอาแล้วไหม
เอาอย่าง
ไปไหนหนีไปไหนเนี่ย
อย่าหนี
หนีดิ
จะได้ดังได้
อัดพลังให้ ของพี่ปวดท้องแล้วลงขา บ่อยไหม
ท้องไม่ปวดนะคะ
พี่ผู้หญิงอ่ะ มีไหม
เธอ เธอเหรอ
ของพี่นั่นแหละ
ไม่
ท้องแล้วลงขามีบ้างไหมปวดท้องปวดขาระมัดระวังช่วงเนี้ย
ปวดขามีแต่ท้องไม่
เดี๋ยวส่งให้ลูก
คือผมเห็นแบบมันเหมือนแผลในท้องอ่ะ
เหรอ
แล้วมันลงที่ขา
เดี๋ยวส่งให้ลูก
ประมาณนั้นนะ
ค่ะ
ร่างกายเราเป็นไงผิดปกติอะไรบ้างไหมเล่าให้ผมฟังดิพี่
วันนี้เป็นมะเร็ง
น่ะ ก็ดีนะไม่ต้องอยู่ในท้องเลยมะเร็งอ่ะ
ไม่ได้อยู่ในท้อง
เวลามันลามอ่ะพี่เข้าใจความหมายไหม ที่ผมเห็นน่ะมันเห็นแผลมันอยู่ในท้อง
อืม เหรอ
แล้วมันก็ลงขาถึงประมาณนั้นนะ
เหรอ
เห็นผมดูทางในดูอ่ะมันเป็นอย่างนั้น เอาอัดพลังแล้วนะ ดีระดับนึงนะ ชาร์จบ่อยๆได้
ไม่มีกรรมอะไรเปล่าคะอาจารย์
ก็อุทิศไปสวดมนต์ภาวนาอุทิศเจ้ากรรม ใส่บาตรสวดมนต์อะไรก็ได้
ค่ะ
ทำใส่บาตรสัก100ก็ดีแล้วพี่
ให้เจ้ากรรมนายเวร
ใส่บาตรใส่บาตรปล่อยปลาบ้างก็ดีแล้วทำแค่นี้ใช้ได้
100 เดียว ค่ะ
ปล่อยปลากี่บาทก็ได้นะ
ค่ะ
ดีแล้วนี่
ค่ะ
ดวงดีแล้วนี่ เอาจบดีพี่ ดีแล้วอัดพลังไว้แล้ว ว่างก็มาบ่อยๆนะพี่นะโชคดีนะ